เธอไม่เคยคิดมาก่อน สามีที่ตายในการสงครามมาหลายปี กลับมาอย่างปาฏิหาริย์เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองชำเลืองมองไปที่บาทหลวงที่ช่วยทำงานในไร่มาเจ็ดปี ไม่สามารถรอที่จะปล่อยเขาได้ วิ่งไปในทิศทางบ้าน หยิบรูปถ่ายของสามีที่ถูกเก็บฝุ่นไว้นาน เช็ดให้สะอาดแล้ววางกลับบนโต๊ะ เธอเหมือนสาวน้อยที่มีความรัก เปลี่ยนเป็นชุดกระโปรงสวยอย่างตั้งใจ จูงลูกชายออกไปต้อนรับสามี แต่เธอไม่เคยคิดเลย สามีที่เคยมีนิสัยอารมณ์ร้อน ต้องเผชิญหน้ากับลูกชายที่ไม่เคยเจอ กลับอ่อนโยนเช่นนี้ สามีที่เคยทำหน้ารังเกียจเธอ ในช่วงเวลานี้กลับยินดีเปิดอ้อมแขนกอดเธอ แต่ที่แปลกยิ่งกว่าคือ สุนัขเคยชอบสามีที่สุด วันนี้กลับเหมือนไม่รู้จักเขาเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ กลางคืน ชาวบ้านฆ่าหมูจัดงานเลี้ยง เฉลิมฉลองแจ็คกลับบ้านอย่างอบอุ่น หมู่บ้านทั้งหมดเต็มไปด้วยบรรยากาศของความสุข แต่ค่อยๆชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็น แจ็คที่เคยหยิ่งผยองในอดีต แจ็คที่มีท่าทีภูมิใจเปลี่ยนไป เขาไม่ชอบดื่มเหล้าอีกต่อไป และไม่ชอบเล่นไพ่ แม้แต่เขายังแบ่งปันหมูย่างหอมๆ ให้กับครอบครัวทาสดำ การกระทำนี้ทำให้ชาวบ้านคนหนึ่งโกรธจนควบคุมตัวเองไม่ได้ ถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมต้องดีกับคนผิวสีขนาดนี้ และคำอธิบายของแจ็คคือ เขาถูกกระสุนปืนทำร้ายที่หัว เขาจำเรื่องราวหลายอย่างไม่ได้แล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้ชาวบ้านดูรู้สึกผิดอย่างมาก ที่แท้สงครามที่โหดร้ายทำให้แจ็คกลายเป็นคนดีเช่นนี้ หลังจากงานเลี้ยงเสร็จสิ้น ภรรยาไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับเรื่องนี้อย่างไร สามีที่ทั้งคุ้นเคยและแปลกหน้า เธอจึงต้องเตือนแจ็ค ทั้งสองคนเคยแยกกันนอนมาก่อน แจ็คที่ถูกสงครามและความคิดถึงทรมานมานานเจ็ดปี เขากลับไปที่ห้องของตัวเองด้วยใบหน้าที่ไม่เต็มใจ เมื่อภรรยาเก็บเข็มกลัดราคาแพงกลับไปในลิ้นชัก แต่กลับพบว่าแจ็คยืนอยู่ที่ประตูอย่างเงียบๆแล้ว ภรรยาตกใจมากกับภาพลักษณ์ที่มาปรากฏขึ้นโดยไม่คาดคิด แจ็ครีบอธิบาย ขอให้ภรรยาช่วยโกนหนวดให้หน่อย คิดจะใช้บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความกำกวมนี้ ค่อยๆพัฒนาไปจนถึงเวลาที่เหมาะสม เขาลองวางมือไปที่เอวของภรรยาอย่างระมัดระวัง อย่างไรก็ตาม มีมีดโกนคมๆจ่ออยู่ที่คอของเขาในทันที แจ็คตกใจจึงรีบปล่อยมือออกทันที ภรรยาเตือนเขาอีกครั้ง ว่าสามีที่เคยเย็นชากับเธอเป็นอย่างไร แจ็คพ่ายแพ้ในการโจมตีหลายครั้ง คิดว่าคงหมดหวังแล้ว แต่ภรรยากลับพูดคำที่น่าสนใจ ฉันกำลังคิดว่า ผู้ชายที่นั่งอยู่ในครัวของฉันคือใครกันแน่ ดูเหมือนจะตั้งคำถาม แต่จริงๆ แล้วคือการให้โอกาสแจ็คในการอธิบาย โอกาสที่จะทำให้เธอปล่อยวางความเจ็บปวดในอดีต และยอมรับเขาอีกครั้ง แจ็คไม่อยากเชื่อจึงถามออกไป ฉันคิดว่าเราต้องปรับตัวให้ชินกับกันและกันอีกครั้งใช่ไหม ฉันคิดว่าใช่ ยืนยันความหมายของภรรยา ดังนั้นแจ็คจึงกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์และเดินตรงกลับห้องของตัวเอง เพราะพรุ่งนี้เขายังมีเรื่องสำคัญที่จะต้องทำ แจ็คในฐานะเจ้าของที่ดิน มีความปรารถนาสองอย่างในใจ หนึ่งคือการชนะใจภรรยาอีกครั้ง สองคือการนำชาวนาให้ร่ำรวย อย่างไรก็ตาม เมื่อเผชิญกับดินแดนที่แห้งแล้ง เขากลับไม่มีวิธีการใดๆ ในขณะนี้ นักบวชคนหนึ่งกลับซ้ำเติม ยืนยันว่าเขาไม่มีแรงพอที่จะช่วยชาวนาได้เลย เขายังอ้างว่าภรรยาของเขาก็เปลี่ยนใจแล้ว ที่แท้ ในช่วงเจ็ดปีที่แจ็คหายไป บาทหลวงมีความสุขกับภรรยา ตั้งใจทำงานการเกษตรให้กับครอบครัว ขณะที่ภรรยากำลังจะตอบตกลงแต่งงานกับบาทหลวง แจ็คกลับมาอย่างกระทันหันทำให้แผนการของบาทหลวงยุ่งเหยิงไปหมด แจ็ครู้สึกถูกกระตุ้นจากคำพูดของบาทหลวง หลบอยู่ในฟาร์มเพื่อระบายความไม่พอใจในใจ แต่ลูกชายกลับพบว่าสุนัขที่รักนอนอยู่บนพื้น ไม่ขยับเขยื้อน เขาเดินเข้าไปอย่างสงสัย พอเข้าไปใกล้ก็พบว่าสุนัขไม่มีลมหายใจแล้ว ดวงตาของเขาค่อยๆปิดชื้น น้ำตาไหลวนอยู่ในเบ้าตา บาทหลวงช่วยฝังสุนัข พูดปลอบเด็กชายด้วยเสียงเบาๆ สวดมนต์เพื่ออำลาสุนัข ดวงตาของเด็กชายค่อยๆเงยขึ้น มองเห็นพ่อที่ค่อยๆเดินออกไปในระยะไกล ในช่วงเวลานั้นในดวงตาของเด็กชายมีความสงสัยแวบผ่านแจ็คกลับถึงบ้านตั้งคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับภรรยาและบาทหลวงลอรีอธิบายอย่างตื่นตระหนกระหว่างพวกเขาไม่มีความสัมพันธ์พิเศษและหวังว่าแจ็คจะเป็นมิตรกับบาทหลวงมากขึ้นในอนาคตเพราะท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นหนี้บุญคุณคนอื่นมากมายแต่ไม่คาดคิดว่าแจ็คคนนี้จะเล่นนอกกรอบ เปลี่ยนไปตั้งคำถามเกี่ยวกับหัวข้อที่น่าสนใจคุณอยากให้เขาจูบคุณไหมอืม ฉันไม่รู้ ไม่รู้เหรอใช่ เขาอยากจูบคุณไหม ฉันคิดว่าใช่ ฉันจะเอาหวานมา แจ็คเล่นกลยุทธ์นี้ได้อย่างชาญฉลาด ผ่านการปรับตัวหลายครั้งทุกอย่างพร้อมแล้วขาดเพียงลมตะวันออกคืนวันนั้นแจ็คค้นพบสมบัติในกล่องเก็บของเสื้อผ้านั้นยังไม่ได้ซักเลยก็ใส่แล้วเขาอ้างว่าเขาลืมเรื่องมากมายแต่เสื้อผ้าชิ้นนี้ไม่เคยถูกลืมเพราะนี่คือเสื้อผ้าชิ้นแรกที่ภรรยาทำให้เขาและเป็นชุดที่พวกเขาสวมในวันแต่งงานความทรงจำต่างๆปรากฏขึ้นในหัวของภรรยาเธอไม่สามารถทำตัวให้สงบได้อีกต่อไปนั่นนั่น คุณยังอยากนอนในห้องนั้นอยู่ไหม ไม่อยาก ถ้างั้นดี ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปพวกเขานอนร่วมเตียงเดียวกันวันถัดไปแจ็คเต็มไปด้วยความสุขที่อยากพาลูกไปเล่นข้างนอกแต่ลูกชายกลับมีท่าทีลังเลไม่อยากไปถ้าไม่ไปก็ช่วยฉันทำความสะอาดเล้าไก่ ลูกชายหันไปมองพ่ออีกครั้งเห็นสีหน้าที่เต็มไปด้วยความหวังของพ่อรู้สึกว่าควรให้โอกาสพ่อและให้โอกาสตัวเองด้วยเพื่อที่จะทำความรู้จักกับคนที่คุ้นเคยแต่แปลกหน้าอย่างไรก็ตามยังไม่เดินไปไหนไกลพ่อกลับยื่นเชือกมาให้เขาลูกชายรีบพูดว่าแม่ไม่ให้เขาขับรถพ่อไม่เห็นด้วยบอกว่าเราหากต้องการดูแลแม่ให้ดีก็ต้องเรียนรู้การขับรถลูกชายพยักหน้าอย่างบ้าคลั่งพ่อจึงสอนเขาอย่างละเอียดเกี่ยวกับการขับรถมาไม่นานเขาก็เชี่ยวชาญในทักษะเขามาถึงร้านรองเท้าในมือในครั้งเดียวช่างทำรองเท้านำแบบรองเท้าของแจ็คออกมาเมื่อลองเปรียบเทียบพบว่าเท้าของแจ็คเล็กลงสองขนาดชัดเจนว่านี่ไม่ใช่คนเดียวกันแจ็คบอกว่าช่างทำรองเท้าดื่มเหล้ามากไปจึงหยิบแบบผิดแต่ในขณะนี้เขาไม่มีเวลาที่จะสนใจเรื่องนี้เพราะเขายังมีเรื่องที่สำคัญกว่านั้นต้องทำในตอนกลางคืนแจ็คได้เรียกชาวนาเช่าทั้งหมดมาที่เดียวเขาได้เสนอความคิดที่น่าตกใจเขาแนะนำที่ดินของตนออกมาแบ่งตามจำนวนประชากรไปยังแต่ละครัวเรือนทุกคนร่วมมือกันปลูกยาสูบ ในวันเก็บเกี่ยวในอนาคตครึ่งหนึ่งเป็นของเขาเองครึ่งหนึ่งจะเป็นของชาวนา รอให้เขาชำระหนี้ทั้งหมดเขาจะขายที่ดินในราคาถูกให้ชาวนานำทุกคนไปสู่เส้นทางแห่งความมั่งคั่งเมื่อคำพูดนี้ถูกกล่าวออกไปชาวนาต่างตกใจและพูดคุยกันเสียงดังไม่ว่าในยุคไหนไม่เคยมีเจ้าของที่ดินคนไหนที่ยอมแบ่งปันที่ดินกับวัวและม้าเผชิญหน้ากับโอกาสดีในการพลิกชีวิตนี้ทุกคนต่างแสดงความเห็นด้วยแต่แล้วบาทหลวงก็ลุกขึ้นอย่างกระทันหันเพื่อที่จะทำลายแผนการใหญ่ของแจ็คพูดตรงๆว่าเมล็ดยาสูบมีค่ามากกว่าทองคำและหมู่บ้านนั้นถูกสงครามปล้นสะดมจนหมดสิ้นไม่มีเครื่องมือและยังขาดวัวและม้าแผนการนี้ช่างเป็นเรื่องไร้สาระแต่แจ็คที่คิดอย่างรอบคอบมีความคิดอยู่แล้วเพียงแค่ทุกคนบริจาคสิ่งของมีค่าจากบ้านจะสามารถรวบรวมเงินซื้อเมล็ดยาสูบได้แต่เมื่อทุกคนได้ยินว่าต้องใช้เงินออมทั้งหมดทุกคนก็เริ่มถอยหลังมองไปเห็นว่าแผนการของแจ็คกำลังจะล้มเหลวภรรยาที่นั่งฟังอย่างเงียบๆไม่สามารถนั่งอยู่เฉยๆได้อีกต่อไป เธอเต็มใจที่จะบริจาคเข็มกลัดโบราณที่มีมูลค่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ ในมุมมองของเธอ การสลักของล้ำค่าที่ไม่สามารถกินได้เหล่านี้ อาจจะสามารถแลกกับชีวิตที่ไม่มีความกังวลเรื่องอาหารการกินในอนาคต การซื้อขายนี้ค่อนข้างคุ้มค่า เมื่อมีลอรีผู้ใจดีเป็นผู้นำ ทุกคนในที่สุดก็วางความกังวลในใจลง ต่างก็นำของมีค่าของตนออกมา แลกกับสัญญาการโอนที่ดินที่แจ็คลงนามด้วยตัวเอง ก็เช่นนั้น แจ็คได้กล่าวอำลากับญาติ แบกรับความหวังของชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน ดึงรถที่เต็มไปด้วยของมีค่าและของแปลกประหลาด ได้เริ่มต้นการเดินทางเพื่อจะซื้อเมล็ดพันธุ์ หมู่บ้านกลับคืนสู่ความวุ่นวายก่อนสงคราม ชายหญิงทุกวัยต่างเข้าร่วม บางคนดึงเชือกเพื่อแบ่งที่ดิน บางคนกำลังพรวนดินที่รกร้างมานาน ยังมีบางคนกำลังทำความสะอาดก้อนหินในพื้นที่ ทุกคนยุ่งเหยิงอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะและเสียงพูดคุยดังก้องอยู่ในทุ่งนา เวลาเหมือนลูกศร ทุ่งนาได้รับการเตรียมพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังไม่เห็นเจ๊กกลับมา เกษตรกรบางคนเริ่มทนไม่ไหว ทุกวันถามลอรีเกี่ยวกับสถานการณ์ของเจ๊ก แต่ลอรีกลับเชื่อมั่นว่าเจ๊กจะต้องกลับมา อย่างไรก็ตาม ในโบสถ์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ บาทหลวงยืนยันต่อหน้าผู้คนว่าเจ๊กเป็นนักต้มตุ๋น เขาหนีไปพร้อมกับทรัพย์สินของชาวบ้านทั้งหมู่บ้าน กลัวว่าเขาจะไม่กลับมาอีกแล้ว คำพูดนี้กลับทำให้ลอรีต้องทุกข์ใจ ไม่ว่าเธอจะไปที่ไหน ต้องทนกับสายตาที่มองเหยียดและคำถามจากเกษตรกร ถ้าต่อไปเป็นแบบนี้ เธอกลัวว่าจะทนไม่ไหวอีกต่อไป ไม่นานก็มีสุนัขตัวเล็กสีดำที่มีชีวิตชีวาโผล่เข้ามา ลูกชายดีใจอย่างมากและรีบกอดสุนัขตัวนั้น เขาสงสัยมากว่าสุนัขตัวนี้มาจากไหน ในขณะนั้น ประตูค่อยๆเปิดออก รูปร่างสูงใหญ่ของแจ็คปรากฏที่ประตู ลูกชายเข้าใจทุกอย่างในทันที ฉันคิดว่าแม่ต้องดีใจมากที่ได้พบเธอ แจ็ครีบเข้ามาในห้อง ทักทายภรรยาสักหน่อย โลรีเห็นแจ็คกลับมาด้วยความปลอดภัย ใจที่เคยวิตกกังวลในที่สุดก็สงบลง คุณไปไหนมา ฉันไปเวอร์จิเนียโดยเฉพาะ ช่างเธอในที่สุดก็ได้เมล็ดพันธุ์มา แจ็คเปิดเมล็ดยาสูบอย่างระมัดระวัง ขอเครดิตจากภรรยา และส่วนนี้ค่อนข้างจะทำให้รู้สึกแสบตา ฉันข้ามส่วนนี้ให้พวกคุณแล้ว แจ็คในภายหลัง ในตอนกลางวันทำตัวเป็นแบบอย่าง นำชาวนาไปทำงานในทุ่ง เขาผลิตเหงื่อออกมา ใช้การกระทำแสดงถึงความรับผิดชอบและการทำงานหนัก ตอนกลางคืนเขาก็กลายเป็นพ่อที่ดี ใต้แสงไฟที่สลัว สอนลูกอ่านหนังสือ และรู้ตัวอักษรอย่างมีความอดทน การสอนคำต่อคำแบบนั้น ราวกับสายน้ำอุ่น ไหลรินเข้าสู่ใจของเด็กอย่างช้าๆ ลอรี่มองสามีและลูกชายอย่างเงียบๆ บนใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสุข ในพริบตาที่พืชยาสูบเติบโตสูงกว่าคน แต่ร่างกายของลอรี่มักแย่ลงเรื่อยๆ แม้กระทั่งล้มลงบนพื้นอย่างตรงๆ ที่แท้เธอกำลังตั้งครรภ์ได้สี่เดือน อย่างไรก็ตาม แต่ลอรี่มิอาจรู้สึกมีความสุขได้เลย เพราะว่าเธอได้สังเกตเห็นตั้งแต่ก่อนแล้ว ว่าสามีที่อยู่ตรงหน้ามิใช่เจ็คตัวจริง วันหนึ่งมีผู้แปลกหน้าสามคนมาในหมู่บ้าน พวกเขาไปสอบถามข่าวสารเกี่ยวกับเจ็ค ชัดเจนว่าฝ่ายนั้นรู้จักเจ็คตัวจริง ขณะนี้พืชยาสูบประสบปัญหาแมลง ยังไม่ได้คิดหาวิธีแก้ไข แต่ก็มีเรื่องน่าปวดหัวเข้ามาอีก เจ็คที่รู้สึกโกรธอยู่ในใจ จึงหยิบมีดออกมาไล่สามคนออกไป ไม่คิดเลยว่าสามคนนี้จะเจอกับบาทหลวงที่ปากทางหมู่บ้าน ดังนั้นบาทหลวงจึงรู้ว่าแจ็คเป็นของปลอม เขารีบบอกความจริงกับลอรี แจ็คตัวจริงเคยได้รับบาดเจ็บ มีแผลเป็นที่คอ แจ็คตอนนี้ไม่มีแผลเป็น ชัดเจนว่าไม่ใช่สามีของคุณ แต่ลอรียังคงยืนยันว่าบาทหลวงกำลังพูดเรื่องไร้สาระ บาทหลวงยากที่จะยอมรับ ผู้หญิงที่เขาตามหามานานเจ็ดปี ดันรับชายแปลกหน้า และไม่เลือกที่จะอยู่กับเขา เขาโกรธและสาปแช่งลอรี รวมถึงเด็กในท้องของเธอ รู้สึกโชคดีที่เขาเล่นกับยาสูบการระบาดของแมลงจะทำลายความหวังของแจ็ค ต่อมา บาทหลวงมาที่ฟาร์ม ถือคบเพลิงที่จุดไฟไว้แน่น พยายามที่จะไปพร้อมกับแจ็ค แจ็คเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ต่อยบาทหลวงหนึ่งครั้ง รีบเหยียบไฟให้ดับ บาทหลวงหยิบพลั่วที่อยู่ข้างๆขึ้นมา ตั้งใจจะเอาชีวิตของแจ็ค ทุกครั้งที่จอบตกลงมา ก็ถูกแจ็คหลบอย่างชำนาญ แต่สุดท้าย แจ็คกลับถูกบาทหลวงบีบคอ ในขณะที่ชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้าย ลูกชายปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน บอกว่าคุณแม่คลอดลูกแล้ว บางทีการมาของชีวิตใหม่ทำให้บาทหลวงตื่นจากความรู้สึกผิด พลังในมือของเขาค่อยๆหายไป สูญเสียแรงจูงใจในการลงมือทำ แจ็คที่เต็มไปด้วยบาดแผลรีบกลับบ้าน พบเห็นแม่ลูกปลอดภัย ในใจเต็มไปด้วยความปลื้มปิติ ราวกับว่าความเจ็บปวดบนร่างกายหายไปในขณะนั้น ชั่วขณะต่อมา แต่บนใบหน้าของแจ็คกลับปรากฏความไม่สบายใจ จึงถามภรรยาของเขาถามคำถามแปลกๆ คุณคิดว่าเธอรู้ไหมว่าผมเป็นพ่อของเธอ ผมมั่นใจว่าเธอรู้ แสงแห่งความตื้นตันปรากฏในดวงตาของแจ็ค เขากอดภรรยาและลูกสาวของเขา จิตใจเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุข แจ็คใช้ความฉลาดและความพยายามอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยของเขา ในที่สุดเขาก็ได้พัฒนายาฆ่าแมลงที่มีประสิทธิภาพสูง กำจัดศัตรูพืชที่รบกวนทุกคนมาเป็นเวลานานอย่างสิ้นเชิง แต่เมื่อถึงตอนกลางคืน กลุ่มคนหน้ากากปรากฏตัวขึ้นเหมือนผี ล้อมรอบแจ็คอย่างแน่นหนา จากนั้นก็โยนผู้ชายผิวดำที่มีบาดแผลจากม้า พวกเขาข่มขู่แจ็คอย่างโหดร้าย หากกล้าจะโอนที่ดินให้กับผู้ชายผิวดำ คราวหน้าจะช่วยผู้ชายผิวดำเก็บศพเลย แจ็คไม่รู้สึกกลัวเลย เขายืนขวางปากกระบอกปืนของพวกเขาด้วยร่างกาย ในขณะที่คนหน้ากากไม่ทันระวัง เขาพยายามแย่งปืนของพวกเขา ในระหว่างการต่อสู้ที่ดุเดือด แจ็คจึงจำได้โดยไม่คาดคิดว่าอีกคนหนึ่งในกลุ่ม กลับเป็นเจ้าของฟาร์มที่เขารู้จัก พร้อมกับเสียงปืนที่ดังใสสะอาด ชายสวมหน้ากากตกตะลึง วิ่งหนีไปทั่ว ชั่วคราวช่วยชีวิตลุงแบล็กไว้ได้ ไม่นาน ก็ถึงฤดูเก็บเกี่ยวใบยาสูบ ในทุ่งมีผู้คนทำงานอย่างขมักเขม้น เก็บใบยาสูบอย่างชำนาญ อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางบรรยากาศที่มีความสุขนี้ กลับมีตำรวจสองนายเข้ามาอย่างกระทันหัน พวกเขามีสีหน้าจริงจัง จับแจ็คในข้อหาฆ่าคนตาย ทุกคนไม่เชื่อ แจ็คเป็นคนดีเสมอมา เขาทุ่มเทเพื่อความสงบและความเจริญของหมู่บ้าน ทุ่มเทแรงกายแรงใจ จะเป็นไปได้อย่างไรว่าเขาจะเป็นอาชญากร ดังนั้น ชาวบ้านต่างพากันมาที่ศาล เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับแจ็ค ที่แท้ แจ็คคนจริงเคยฆ่าคนมาแล้ว หลักฐานต่างๆล้วนไม่เป็นประโยชน์ต่อแจ็คในปัจจุบัน หากเขายังคงแอบอ้างเป็นแจ็ค เขาจะถูกตัดสินให้ประหารชีวิต ในห้องขัง ลอรีแนะนำให้เขาบอกความจริงเกี่ยวกับตัวตนของเขา แบบนี้ก็จะถูกปล่อยตัวโดยไม่มีความผิด ไม่คิดว่าเขาจะปฏิเสธทันที เขารู้ในใจดี อยู่เบื้องหลังเขา มีกลุ่มผู้เช่าที่พึ่งพาเขา และยังมีครอบครัวที่เขารักอย่างลึกซึ้ง เขาไม่สามารถทอดทิ้งพวกเขาเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง และมองข้ามพวกเขาได้ คำพูดของลอรีไม่ส่งผลอะไร หัวใจของเธอเจ็บปวดมาก เพื่อช่วยคนที่เธอรัก เธอทิ้งความกังวลทั้งหมด เดินไปยังศาลอย่างแน่วแน่ เธอบอกตรงๆว่าขณะมีความสัมพันธ์กับสามี เธอรู้แล้วว่าแจ็คสามีของเธอ พอพูดจบ ทั้งศาลก็เกิดความวุ่นวายทันที ผู้คนกระซิบกันไปมา พูดคุยกันอย่างเอิกเกริก ส่วนลอรีไม่สนใจ ยังคงวิเคราะห์ข้อบกพร่องของสามีต่อไป ลูกชายที่ยืนข้างๆฟังทุกอย่าง รู้สึกไม่สบายใจมาก เขารีบเดินไปแหกและพูดว่า ไม่ว่าคุณแม่จะพูดอะไรเกี่ยวกับคุณ คุณจะเป็นพ่อในใจของฉันตลอดไป ความรักที่มั่นคงนี้ ในช่วงเวลาที่วุ่นวายนี้ทำให้รู้สึกซาบซึ้งเป็นพิเศษ ลอรีเพิ่งพูดจบ เกษตรกรอีกคนหนึ่งออกมายืนยัน ว่าเขาคือคนโกหกใหญ่ เคยใช้คำพูดหวานๆเพื่อเอาใจจนได้ความไว้วางใจ โดยอ้างเหตุผลในการสร้างโรงเรียนเพื่อหลอกเอาเงิน สองพัน ดอลลาร์ หลังจากนั้นเพื่อหลบหนีการติดตาม ทิ้งแฟนสาวที่ตั้งครรภ์ไปเข้าร่วมกองทัพที่ภาคใต้ เป็นคนไร้หัวใจและไม่มีความรับผิดชอบอย่างแท้จริง คำให้การของทั้งสองคนเหมือนกับค้อนหนักตกลงมา ยืนยันว่าเขาคือแจ็คปลอม ทนายความจำเลยขอให้ผู้พิพากษาปิดคดีทันที แจ็ครีบตัดสินใจไล่ทนายออกทันที เปลี่ยนมาเป็นการป้องกันตัวเอง เขาชี้ไปที่นายจ้างเก่าพูดว่า คนนี้คือคนสวมหน้ากากในคืนนั้น เขาข่มขู่ฉันว่าไม่ให้ขายที่ดินให้คนผิวดำ ตอนนี้ออกมาขึ้นเป็นพยาน เป้าหมายคือเพื่อทำให้ข้อตกลงการโอนที่ดินเป็นโมฆะ เพื่อป้องกันไม่ให้ที่ดินตกอยู่ในมือของคนผิวดำ คนที่ถูกเปิดเผยแผนการ ทันใดนั้นก็โกรธแค้น ปากเต็มไปด้วยกลิ่นหอม ผู้พิพากษาสั่งให้เขาหยุดพูด เขายิ่งดูบ้าไปใหญ่ กล้าเถียงกับผู้พิพากษาต่อหน้าสาธารณชน ผู้พิพากษาตัดสินเขาว่ามีความดูหมิ่นศาล ให้โทษจำคุกเขาหนึ่งร้อยแปดสิบวัน พยานหลักฐานของเขาก็เป็นโมฆะ ผู้พิพากษาไม่ต้องการเสียเวลา ขอให้แจ็คพิสูจน์ว่าเขาไม่ใช่ของปลอม แจ็คเรียกร้องให้ชาวนาแสดงจุดยืน ถ้าคิดว่าเขาคือแจ็คก็ให้ยืนขึ้น ชาวนาแต่ละคนลุกขึ้นพร้อมกัน ต่างก็แสดงการสนับสนุนว่าเขาคือแจ็คตัวจริง แม้แต่ลูกชายของแจ็คก็ยืนอยู่ข้างเขาอย่างมั่นคง มีเพียงลอรีที่นั่งอยู่เงียบๆ ไม่พูดแม้แต่คำเดียว แจ็คเข้าหาลอรีเพื่อเผชิญหน้า เขาแสดงให้เห็นอย่างจริงจัง หากเขาไม่ใช่แจ็ค งั้นข้อตกลงการโอนที่ดินที่เขาเซ็นไว้ก่อนหน้านี้ จะล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ชาวนาเหล่านั้นจะกลับเข้าสู่สภาพที่ยากจนอีกครั้ง ลูกสาวของเขาที่เพิ่งมีอายุได้เพียงสองเดือน ก็จะกลายเป็นลูกนอกสมรสที่ถูกดูถูก แม้แต่ลอรีก็จะได้รับชื่อเสียงที่ไม่ดีในฐานะผู้หญิงที่ไม่ซื่อสัตย์ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าแจ็คจะพยายามพูดมากแค่ไหน ลอรีไม่สามารถใจร้ายผลักคนที่เธอรักไปสู่ทางตัน แจ็คพยายามที่จะล้มล้างคำให้การของลอรี ยังไม่มีทางเลือกเขาจึงเปิดเผยข้อตกลงของลอรีกับบาทหลวง ตราบใดที่บาทหลวงสามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ใช่แจ็ค ลอรีจึงตกลงจะแต่งงานกับบาทหลวงในอีกหนึ่งปี คนทั้งสองที่รักกันอย่างลึกซึ้ง ดูเหมือนว่ากำลังทะเลาะกันอย่างรุนแรง แท้จริงแล้วเป็นการสารภาพที่แสนจะไร้ทางเลือก นายเป็นคนโง่ที่ดื้อรั้น นายไม่ใช่แจ็คเลยทำไมต้องแกล้งทำเป็นอย่างนั้น นายรู้ได้อย่างไรว่าฉันไม่ใช่ ฉันรู้เพราะรู้ได้อย่างไร เพราะฉันไม่เคยรักใครเหมือนที่รักคุณ
The way that I love you.
บอกฉันเธอลอรีในใจคุณ ฉันเป็นสามีของคุณใช่ไหม ใช่คุณเป็น ขอบคุณ ลอรีรับว่าแจ็คคือสามีของเธอ นั่นหมายความว่าเธอส่งสามีที่รักของเธอไปยังแท่นประหารด้วยมือของเธอเอง ในคุกแจ็คได้สารภาพความจริงกับลอรี เคยมีครั้งหนึ่งที่เขาถูกขังในห้องขังเดียวกับแจ็คตัวจริง เนื่องจากทั้งสองมีหน้าตาคล้ายกันมาก จึงกลายเป็นเพื่อนที่สนิทกันที่สุด รู้เรื่องราวของกันและกันเป็นอย่างดี ต่อมา แจ็คตัวจริงที่มีอารมณ์ร้อนทำให้คนไม่พอใจ ตายอย่างน่าสังเวชในคุก เขาได้ฝังแจ็คตัวจริงด้วยมือของเขาเอง และยังได้แทนที่ตัวตนของแจ็คตัวจริง แจ็คถูกนำไปยังแท่นประหาร ชาวนาในละแวกนั้นที่มาส่งร่ำให้กันเสียงดัง เขาไม่สามารถใส่ใจได้อีกต่อไป แผนการปลูกยาสูบของแจ็คเปิดเส้นทางสู่ความมั่งคั่งให้กับหมู่บ้าน ผู้คนเพื่อขอบคุณเขา ช่วยกันทาสีใหม่ให้กับบ้านเก่าๆของเขา ลอรีผู้แข็งแกร่ง ถือดอกไม้ไปที่หลุมศพของแจ็ค เปิดบทใหม่ในชีวิต แม้ความรักที่สวยงามที่สุดก็เป็นเพียงเช่นนี้ ผู้ชายไม่ลังเลที่จะสละชีวิตของตัวเอง เพื่อรักษาศักดิ์ศรีของผู้หญิง แค่หวังว่าเธอจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์ ผู้หญิงเพื่อช่วยเขา ยินดีแบกรับชื่อเสียงที่ไม่ดีตลอดชีวิต แม้กระทั่งแต่งงานกับคนที่ไม่รัก เพียงเพื่อให้เขามีชีวิตอยู่ ขอให้คุณที่ได้เห็นเรื่องราวนี้ สามารถค้นพบความรักที่คุณปรารถนาในใจ จูงมือกันเดินไปบนเส้นทางชีวิตที่ยาวนาน ร่วมกันเขียนตำนานความรักที่เป็นของตัวเอง